สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาคดีก่อการร้ายคดีหนึ่งกันนะครับ เป็นคดีที่ซับซ้อนมากของศาลฎีกาไทยเลยทีเดียว เราจะได้เห็นกันครับว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยบวกกับข้อกฎหมายที่คมกริบ มันสามารถคลี่คลายคดีที่เดิมพันสูง ถึงขั้นโทษสูงสุดได้ยังไง
เอาละครับ หัวใจของคดีนี้เนี่ยคือข้อหาที่ต้องบอกว่าหนักหน่วงมากๆเลย นั่นก็คือก่อการร้าย และก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงานครับ แค่สองข้อหานี้ก็เป็นตัวกำหนดทิศทางทั้งหมดของกระบวนการยุติธรรม ที่เรากำลังจะไล่เลียงกันดูนี่แหละครับ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นจริงเลย เป็นการปะทะกันบนภูเขาที่จังหวัดยะลา แล้วเหตุการณ์นี้แหละครับคือจุดสตาร์ทของการเดินทางทางกฎหมายที่ทั้งยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆ เราลองย้อนกลับไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
โอเคครับ เรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันเลยนะฮะ เริ่มจากวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ห้าหนึ่ง ก่อนเลย ตอนนั้นมีทหารชุดลาดตระเวนถูกซุ่มโจมตีครับ น่าเศร้าที่มีทหารเสียชีวิตหนึ่งนาย จากจุดนั้นเองครับ มันก็นำไปสู่การวางแผนติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุ จนกระทั่งไปเจอฐานที่มั่นของพวกเขาบนภูเขา แล้วก็เกิดการยิงปะทะกันดุเดือดเลยครับ ประมาณ สิบ นาทีได้ ก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะหนีไป แต่ว่าพวกเขาทิ้งของสำคัญไว้เบื้องหลัง ซึ่งของที่ว่าเนี่ยแหละครับ จะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญของคดีนี้เลย
พอเสียงปืนสงบลง การทำงานที่แท้จริงของทีมสืบสวนก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนี่แหละครับ คือจากสถานการณ์ที่มันโกลาหลในที่เกิดเหตุเนี่ย พวกเขาต้องเปลี่ยนโหมดเลยนะ มาเป็นการเก็บรวบรวมหลักฐานทุกชิ้นอย่างละเอียด เพื่อสร้างรูปคดีให้มันรัดกุมที่สุดเท่าที่จะทำได้
ทีนี้คำถามใหญ่ที่ฝ่ายสืบสวนกับอัยการต้องตอบให้ได้ก็คืออ้าวแล้วในเมื่อคนร้ายหนีไปหมดแล้วเนี่ย จะไปรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นใคร แล้วจะไปเชื่อมโยงตัวคนคนหนึ่งเข้ากับเหตุการณ์นี้ได้ยังไง บอกเลยว่าตรงนี้แหละครับ ที่งานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนกับนักสืบไขปริศนาเลย หลักฐานชิ้นแรกสุดเลยนะครับ มาจากพยานในที่เกิดเหตุเองเลย เป็นเจ้าหน้าที่ทหารสองนายครับที่ยืนยันได้เลยว่าเห็นจำเลยอยู่ในกลุ่มคนร้ายด้วย คือพวกเขามีเวลาซุ่มดูอยู่ตั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แถมยังเป็นตอนกลางวันแสกๆ แล้วก็ไม่มีใครปิดหน้าปิดตาด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ก่อนจะออกไปปฏิบัติภารกิจเนี่ย เจ้าหน้าที่ชุดนี้ได้ดูรูปผู้ต้องสงสัยมาก่อนแล้ว ซึ่งก็มีรูปของจำเลยคนนี้อยู่ด้วย ก็เลยยิ่งทำให้การจดจำใบหน้าเนี่ยมันแม่นยำมากๆ แล้วก็นะครับมีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ดันไปเจอหลักฐานทางกายภาพชิ้นสำคัญมากๆ นั่นก็คือบัตรประชาชนของจำเลยครับ เรื่องนี้แหละครับที่นำไปสู่เหตุผลของศาลที่มันเป็นตรรกะง่ายๆ แต่ทรงพลังมากเลยนะ ก็คือถ้าจำเลยไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนร้ายวันนั้น แล้วบัตรประชาชนของเขาไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุได้ยังไงล่ะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับคำให้การของตัวจำเลยเองเนี่ยก็ถูกใช้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญด้วย คือในระหว่างการซักถามภายใต้กฎอัยการศึกนะครับ เขาให้การยอมรับว่าได้กลับไปเข้าร่วมกลุ่มอีกครั้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังพาเจ้าหน้าที่ไปเอาปืนลูกซองที่ซ่อนไว้ในสวนยางด้วย ซึ่งตรงนี้มีประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจมากครับ คือศาลวินิจฉัยว่าคำให้การชุดนี้เนี่ยรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ เพราะอะไร เพราะเขาให้การโดยสมัครใจ ก่อนที่จะถูกจับกุมอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ต้องบอกเลยว่าเป็นหมัดน็อกของจริง ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่แหละครับ มันคือค่าความน่าจะเป็น ที่มัน โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วมันก็เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อมโยงของจำเลยกับคดีนี้แบบที่ดิ้นไม่หลุดเลยทีเดียว ไอ้ตัวเลขหนึ่งในพันล้านล้านนี่มันคืออะไร มันคือโอกาสทางสถิติครับ ที่จะไปเจอคนอื่นบนโลกใบนี้ ที่มี ดี เอ็น เอ เหมือนกับ ดี เอ็น เอ ที่เราตรวจเจอในที่เกิดเหตุ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของจำเลยเนี่ยมันดันไปตรงเป๊ะๆกับสารพันธุกรรมที่เจอบนขวดน้ำก้นบุหรี่แล้วก็ของกลางอื่นๆ ที่เก็บได้จากฐานที่มั่นตรงนั้น คือมันเป็นการเชื่อมโยงตัวเขาเข้ากับกิจกรรมของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบแบบชัดเจน ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ ลองเทียบกันดูแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยประชากรบนโลกเรามีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านคนใช่ไหมครับ แต่โอกาสที่จะสุ่มเจอคนที่มี ดี เอ็น เอ เหมือนกับจำเลยเนี่ยคือหนึ่งใน หนึ่งพัน ล้านล้านคน คือมันเป็นตัวเลขที่สูงกว่าจำนวนคนบนโลกแบบไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นถึงพลังของหลักฐาน ดี เอ็น เอ ในกระบวนการยุติธรรมยุคใหม่ มันน่าเชื่อถือมากๆ เอาล่ะ พอเราเห็นภาพเรื่องหลักฐานกันไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า คดีนี้มันเดินทางผ่านกระบวนการในชั้นศาลของไทยยังไง ตั้งแต่ศาลชั้นต้นไปจนถึงศาลฎีกาเลย บทสรุปของแต่ละศาลเป็นยังไง มาดูกันครับ คดีนี้ก็ผ่านการพิจารณามาทั้งหมด สามศาลเลยนะครับ เริ่มที่ศาลชั้นต้นก่อนเลย พิพากษาว่ามีความผิดจริง ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต พอไปถึงศาลอุทธรณ์ก็ยังคงยืนตามคำตัดสินเดิมครับ คือมีความผิดเหมือนเดิม แม้จะมีการปรับแก้โทษนิดหน่อย แต่ภาพรวมก็ยังคงโทษจำคุกตลอดชีวิตไว้ และสุดท้ายครับที่ศาลฎีกา ที่นี่แหละครับที่น่าสนใจ คือผลของคดีเนี่ยไม่เปลี่ยน แต่มีการปรับแก้ข้อกฎหมายครั้งสำคัญเกิดขึ้น เพื่อให้ทุกอย่างมันแม่นยำที่สุด และนี่แหละครับคือประเด็นไฮไลท์ที่ศาลฎีกาหยิบขึ้นมาวินิจฉัยเลย มันเป็นหลักกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการกระทำแค่ครั้งเดียวแต่ดันไปผิดกฎหมายหลายข้อ ซึ่งเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดรอบคอบของกระบวนการยุติธรรมของเราได้ดีมากๆเลยครับ
หลักกฎหมายที่ว่านี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า การกระทำอันเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ แต่ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะฮะ มันก็คือถ้าเราทำอะไรอย่างเดียว แต่การกระทำนั้นมันดันไปเข้าข่ายผิดกฎหมายหลายข้อหา กฎหมายบอกว่าให้ลงโทษในข้อหาที่หนักที่สุดแค่ข้อหาเดียวพอ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนคนหนึ่งถูกลงโทษซ้ำซ้อนจากการกระทำแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับ แฟร์ๆเลย
แล้วศาลฎีกาก็เอาหลักกฎหมายข้อนี้มาปรับใช้กับคดีนี้ได้น่าสนใจมากครับ อย่างที่เราเห็นในตารางเลยนะฮะ คือศาลมองว่าไอ้ข้อหาซ่องโจรกับข้อหาสมคบกันเพื่อก่อการร้ายเนี่ย ถึงมันจะเป็นคนละข้อหากันก็จริง แต่ต้นตอของมันมาจากเจตนาเดียวกัน คือการรวมหัวกันเพื่อจะไปทำผิด ดังนั้นศาลก็เลยมองว่ามันเป็นกรรมเดียวกัน ทีนี้พอเอาโทษมาเทียบกันปุ๊บ ข้อหาสมคบกันเพื่อก่อการร้ายเนี่ย โทษมันหนักที่สุด ศาลก็เลยสั่งให้ลงโทษในข้อหานี้แค่บทเดียวพอครับ เพราะฉะนั้นบทสรุปสุดท้ายจริง ๆ ของคดีนี้ก็คือศาลฎีกายังคงยืนยันคำตัดสินเดิมนะครับว่าจำเลยมีความผิดไม่ได้เปลี่ยน แต่ได้มีการแก้ไขคำพิพากษาในส่วนของบทลงโทษ เพื่อให้มันถูกต้องตามหลักกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ ก็คือเป็นการยืนยันความผิดนั่นแหละครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้มั่นใจได้ว่าการลงโทษเนี่ยมันเป็นไปตามหลักกฎหมายเป๊ะๆเที่ยงตรงที่สุด ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากคดีนี้เนี่ยครับผมว่ามีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ เลย ข้อแรกคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่หลักฐาน ที่มันร้อยเรียงทั้งพยานบุคคล วัตถุพยาน แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์เข้าไว้ด้วยกันจำแน่นหนา ข้อ สอง คือเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการอุทธรณ์มันสำคัญมาก มันช่วยตรวจสอบให้การใช้กฎหมายถูกต้องจริง ๆ ข้อ สาม บทบาทของ ดี เอ็น เอ ในยุคนี้มันทรงพลังมาก ในทางสถิตินี่แทบจะปฏิเสธไม่ได้เลย และข้อสุดท้ายความแม่นยำทางกฎหมายนี่แหละครับ คือหัวใจของการลงโทษที่มันเป็นธรรม
และสุดท้าย คดีนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่นิติวิทยาศาสตร์มันก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้ พลังในการพิสูจน์ความจริงมันสูงมากๆ แล้วเราจะหาจุดสมดุลตรงกลาง ระหว่างพลังของวิทยาศาสตร์ กับหลักการที่สำคัญที่สุดในกระบวนการยุติธรรมอย่างการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ยังไง นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลยครับ ที่ไม่ใช่แค่ไทยนะ แต่เป็นระบบยุติธรรมทั่วโลกที่ยังต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ